สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าพันนิตาบุญย่านยาวศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งนิมิตบ้านแยง เป็นคริสตจักรระดับตำบลอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องทุกๆคนในหัวข้อชีวิตที่พระบิดาได้รับเกียรติ พี่น้องคะ เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะคะ ในมัทธิวบทที่ห้า ข้อ สิบสามถึงสิบหก ค่ะ พระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ห้า ข้อ สิบสามถึงสิบหก กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ แต่นั่นก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้นท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ ค่ะ พี่น้องที่รัก ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป ความเลวร้ายต่างๆ สังคมตกต่ำลงเรื่อยๆ แต่ในฐานะคริสเตียนเป็นความหวังแก่สังคมโลก พระบิดาในสวรรค์ทรงมอบภารกิจให้แก่เรา เพื่อเราจะนำเขาให้รู้จักกับพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เราเกิดผลในสองด้านค่ะหนึ่งก็คือผลด้านลักษณะชีวิตและผลด้านการรับใช้ เกิดผลโดยการใช้สิทธิอำนาจจากพระเจ้าโดยความเชื่อและชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรม เพื่อให้ผู้เชื่อได้เข้าใจว่าเราควรทำดีเพื่อสำแดงชีวิตให้คนในสังคมในโลกนี้ ได้เห็นเพื่อสรรเสริญพระนามของพระเจ้า พ่อแม่ทุกคนก็คงจะภาคภูมิใจใช่ไหมคะ ถ้าเราได้เห็นลูกๆของเรานะเป็นลูกที่ดีและเป็นศักดิ์ศรีของตัวของพ่อของแม่เองนะคะ และได้รับคำชมจากคนรอบข้าง ในฐานะคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน พระบิดาของเราก็มุ่งหวังที่จะให้เราเป็นลูกของพระเจ้าที่อยู่ในสวรรค์ได้รับเกียรติจากผู้คนมากมาย ที่จะได้รู้จักและเห็นความประพฤติของเรา พระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ห้าข้อ สิบสามถึงสิบหก ที่ได้กล่าวไปได้พูดถึงเกลือแห่งแผ่นดินโลกและความสว่างของโลกนั่นเอง พระเยซูปรารถนาให้ผู้เชื่อเป็นเหมือนดั่งเกลือแห่งโลกและความสว่างของโลก อย่างไรบ้าง พี่น้องที่รัก ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นคริสเตียนที่จะรักษาความถูกต้อง เหมือนเกลือที่รักษาความสดของอาหารไม่ให้เน่าเสีย ถ้าไม่ใส่เกลืออาหารก็จะเน่าเสียและเกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ สังคมที่ขาดเกลือก็จะเป็นสังคมที่ค่อยๆเน่าด้วยความผิดบาป คริสเตียนจะต้องทำหน้าที่หยุดความผิดบาปนั้นด้วยการยืนหยัดรักษาชีวิตให้ถูกต้องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมในโลกนี้ และผู้ทำให้ชีวิตมีความหมาย เหมือนเกลือที่ทำให้อาหารมีรสชาติ การเพิ่มรสชาติอาหารนะคะ ให้ ผู้คนรู้จักความหมายของชีวิต มีเป้าหมายของชีวิต แล้วก็จุดประสงค์ของการมีชีวิตอยู่ และคริสเตียนต้องเป็นผู้ที่เยียวยาบาดแผล เป็นเกลือที่ทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคและรักษาบาดแผลได้ค่ะ คริสเตียนต้องเป็นผู้ที่เยียวยาความเจ็บช้ำน้ำใจของผู้คน พี่น้องที่รักคะในสังคมไทยในสมัยนี้ ผู้คนในโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คนมากมายแสวงหาคำตอบที่แท้จริง และคนในโลกนี้ในสังคมนี้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย ในชีวิตของเขาต้องการคำตอบที่แท้จริง ต้องการกำลังใจ ต้องการคำหนุนน้ำใจที่ดี เราเป็นคริสเตียน เราต้องเป็นหนึ่งคนที่จะสามารถเป็นเหมือนเกลือและความสว่างของโลกในการเยียวยารักษาจิตใจของผู้คนในโลกนี้ ค่ะ พี่น้องที่รักคะ ชีวิตของคริสเตียน สิ่งที่เราจะต้องควรระมัดระวัง ก็คือพระเยซูยังบอกถึงสิ่งที่ควรระวังสำหรับเกลือก็คือหมดรสเค็ม ค่ะ เป็นเกลือที่ไม่มีคุณภาพของเกลือ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น พระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่ สิบสี่ ข้อ สามสิบห้า ถึงสาม สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า ค่ะ เป็นเกลือที่ดี เกลือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ นั่นก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร ค่ะพี่น้องที่รัก เกลือจะหมดรสเค็มเมื่อถูกผสม ผสมกับความชื้นนะคะ โดยเฉพาะความชื้น ซึ่งเกลือเนี่ยจึงต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้ความชื้นของโลก นั่นก็คือวิถีของโลกนะคะ เข้ามาผสมเพื่อจะทำให้เกลือสูญเสียคุณสมบัติไปได้ พี่น้องที่รักสิ่งที่ต้องระวังสำหรับความสว่างก็คือ คริสเตียนจะต้องทำให้คนได้มองเห็นทาง ทางแห่งความจริง ทางแห่งความสว่าง เป็นเหมือนความสว่างที่ช่วยให้คนเดินในทางที่ถูกต้อง สุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่มันสิ้นสุดลงที่ความมรณา ตะเกียงที่ดีจะต้องอย่าเอาถังไปครอบไว้ ค่ะ พี่น้องที่รัก คือเป็นแสงแต่ไม่ส่องสว่าง เพราะมีอะไรมาปิดกั้นไว้ และถังที่ปิดกั้นก็คือถังแห่งความบาป ถังแห่งเนื้อหนัง เมื่อเราทำบาป เรากำลังเอาถังมาครอบความสว่างไว้ ทำให้ผู้คนไม่สามารถมองเห็นความสว่างที่อยู่ในตัวเราได้ พี่น้องที่รัก ถังต้องตั้งไว้บนเชิงตะเกียงด้วยนะคะ เพื่อให้แสงสว่างส่องไปในวงกว้าง ตะเกียงต้องอยู่ในที่ของมัน เช่นเดียวกับคริสเตียนก็จะต้องอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ค่ะ เป็นที่ที่แสงสว่างของพระคริสต์จะส่องสว่างออกไปได้ พี่น้องที่รักในชีวิตของเรา พระเจ้าได้ท้าทายและหนุนใจเรา ให้เราเป็นเหมือนเกลือและความสว่างของโลก พระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางเรา วันนี้ให้เราตอบสนองพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเรา ขอให้เราได้ชำระชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ด้วยถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าจะชำระชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ เพื่อเราจะเป็นความสว่างของโลกนี้ เป็นเหมือนเกลือที่เราจะรักษาความเค็มเอาไว้ให้ได้นาน พี่น้องที่รักวันนี้หากมีคนอ่านชีวิตของเราเหมือนอ่านหนังสือ เขาจะพบพระเยซูในชีวิตของเราหรือไม่ นี่คือคำถาม พี่น้องที่รักข้าในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ขอให้ชีวิตของเราดำเนินชีวิตติดสนิทกับพระองค์ และเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ ชีวิตของเราเป็นเหมือนเกลือ เป็นเหมือนความสว่างของโลก ต้องส่องสว่างให้คนมากมายในโลกนี้ ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เห็นถึงทางที่พระเจ้าทรงชี้ให้เราได้เดินไปในทางที่ถูกต้อง ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ให้มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมของท่านที่ท่านอยู่ ในครัวเรือนของท่าน ในสถาบันการเรียน หรือในทุกๆที่ที่ท่านอยู่ ค่ะ ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ